หากเพื่อนๆนะครับยังใช้งาน Microsoft Edge กันอยู่นะครับผม ไม่ว่าจะด้วยสาเหตุใดก็ตามนะครับ หรือว่ายังติดวิธีการใช้งานของเขาอยู่นะครับ เพราะว่าอาจจะคิดว่ามันสะดวกสบายดีนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ชอบใจในการ search หาของเขานะครับ เพราะว่าเขาใช้ Bing ในการ search หาข้อมูลนะครับ มันจะทำให้ search หายากนิดนึงนะครับ อาจจะแปลกตานิดนึงนะครับผมอย่างเช่นผมจะ ทดสอบดูในการหา ฟุตบอล เห็นไหม บอลออนไลน์ เขาอาจจะให้เว็บมาที่ไม่ค่อยน่าดูเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าในข้อมูลของ Bing Microsoft Bing นี่อาจจะไม่เยอะมากเท่า Google Search นะครับผมเลยอาจจะทำให้แบบหาข้อมูลได้ยากนิดนึงนะครับ แต่เราอยากจะใช้ Microsoft Edge อยู่เนี่ย แต่เราจะให้ Google หาข้อมูลให้เนี่ยเราทำยังไงนะครับผม เบราว์เซอร์ Edge เหมือนเดิมเลยครับ แต่แค่เปลี่ยนการข้อมูลไปหาใน Google แค่นั้นเองนะครับผมทำยังไงคลิปนี้เดี๋ยวเราไปดูกันครับ รู้มากออนไลน์สวัสดีครับ คลิปวันนี้นะครับจะมาตั้งค่า Microsoft Edge นะครับที่เพื่อนๆใช้กันนะครับ ให้ search ค้นหาแต่ละทีเนี่ยให้มันไป search ใน Google นะครับผมไม่ได้ search ใน Microsoft Bing นะครับ ข้อมูลมันอาจจะได้ดีกว่านะครับผมวิธีการตั้งค่านะครับ ให้เพื่อนๆมาตรงจุด 3 จุดตรงนี้นะครับผม แล้วก็มาที่ Setting นะครับ หลังจากนั้นนะครับมาด้านซ้ายมือนะครับ Privacy Search and Service ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างสุดเลยนะครับ หาคำว่า Address Bar and Search ตรงนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนจากตรงนี้นะครับ Search Engine นะครับ ให้เปลี่ยนเป็น Google นะครับผม ก็มีหลายตัวเลือกนะครับ นี่เรามาเปลี่ยนเป็น Google นะครับ ที่เราต้องการนะครับ หลังจากนั้นกดปิดไปได้เลยครับ กดปิดไปก่อนนะครับ แล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่นะครับ เนี่ยมาลองพิมพ์กันดูนะครับ ฟุตบอลเห็นไหมครับเพื่อนๆ หน้าจอเขานะครับก็จะ หาง่ายจะดูง่ายกว่า ของเบราว์เซอร์ของ Microsoft Edge หรือ Microsoft Bing มากเลยนะครับผม มันเข้ากับคนไทยดีนะครับ เวลาหาข้อมูลนะครับ เพราะว่าคนไทยส่วนใหญ่ยังไงก็ติดใช้ Google นะครับ หาข้อมูลจาก Google จะค่อนข้างดีกว่านะครับผม ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับยังไงก็ลองไปตั้งค่ากันดูนะครับ ตั้งง่ายๆนะครับผมตั้งเหมือน Google เลยนะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้จบแล้วนะครับ ก่อนจะไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ